ปฐมสมโพธิ์ ราชาภิเษก ปริเฉทที่ห้า ตถาปนราชากังทีสวาไมหัมปุตโตปภะชิสติติ แม้ในกาลครั้งนั้น เมื่อพราหมณ์ทั้งหลายพยากรณ์ทำนาย พระมหาปุริสลักษณะแล้ว ท้าวสิริสุทโธทนะจึงตรัสถามว่า พระราชบุตรของเรา ได้เห็นซึ่งอะไร จึงจะออกบัพพชา พราหมณ์ทูลว่า พระราชโอรส ได้เห็นซึ่งนิมิตทั้งสี่ คือ เห็นคนแก่ชาราหนึ่ง เห็นคนเจ็บไข้หนึ่ง เห็นคนตายหนึ่ง เห็นเพศบรรพชาหนึ่ง เมื่อได้เห็นนิมิตสี่อย่างนี้เมื่อใด ก็จะละเพศคฤหัสถ์ออกบวชเมื่อนั้น ตังสุตตวา พระมหากษัตริย์ได้ฟังดังนั้น จึงตรัสว่า เราไม่อยากให้พระราชบุตรออกบัพพชา เราปรารถนา จะให้เป็นบรมจักรพรรดิ มีอาณาเขตไปในทิศน้อยและทิศใหญ่ จึงตรัสห้ามไม่ให้คนแก่ คนเจ็บ คนตาย และเพศบัพพชา ไปมาในที่ใกล้แห่งพระลูกเจ้า ให้คนพิทักษ์รักษา ไกลออกมาถึงหนึ่งร้อยเส้นทั้งสี่ทิศ เพื่อจะไม่ให้เห็นซึ่งนิมิตทั้งสี่ประการ เตพรามนา พราหมณ์ทั้งหลายก็ถวายพระนามเป็นสอง ชื่อว่า อังเคียระสกุมาละ เหตุมีพระกายประกอบไปด้วยรัศมีหนึ่ง ชื่อว่า สิทธัตถะ ด้วยเหตุว่าพระองค์ จะปรารถนาสิ่งใด ก็ได้สำเร็จทุกประการหนึ่ง ครั้งนั้น ญาติทั้งหลายฝ่ายบิดาแปดสิบ ญาติฝ่ายมารดาแปดสิบมาประชุมกัน ถวายพระราชบุตรคนละองค์คนละองค์ ว่าพระราชกุมารจะได้ตรัสเป็นพระ ก็จะได้มีขัตติยสมณะเป็นบริวาร ถ้าเป็นคฤหัสถ์ครองสมบัติ ก็จะได้มีกษัตริย์เป็นบริวารพร้อมกันมาปฏิญาณไว้ฉะนี้ ครั้งนั้น นางสิริมหามายาราชเทวี เมื่อประสูติพระราชโอรสได้เจ็ดวัน พระนางก็ทำลายขันธ์ ไปบังเกิดในดุสิต ตามประเพณีแห่งพระพุทธมารดา ด้วยพระคันธาไม่ควรเป็นที่อาศัยของสัตว์อื่น เมื่อพระนางสิริมหามายาที่วงคตแล้ว ท้าวสิริสุโธทนะ ก็ตั้งนางกิสาโคตมี เป็นพระน้องนางสิริมายา ขึ้นไปเป็น อัครมเหสี และทรงตรัสให้จัดหานารีที่มีรูปอันงาม คือไม่สูงนัก ไม่ต่ำนัก ไม่ดำนัก ไม่ขาวนัก มีน้ำนมอันหวาน ไม่เปรี้ยวไม่เค็มและจืดขม ให้เป็นพระนม ของพระโพธิสัตว์เป็นอันมากแล้ว ให้จัดหานารีที่มีรูปร่างดีๆ หกสิบนาง ให้เป็นพระพี่เลี้ยงเคียงประคองข้าง คอยปฏิบัติ ให้จัดบุรุษ ที่สันทัดในทางราชการ สำหรับทำการงานอีกหกสิบคน แล้วให้จัดลูกอำมาตย์ราชตระกูลอีกหกสิบคน เป็นพี่เลี้ยงฝ่ายหน้า ให้บำรุงบำเรอพระลูกยาเป็นนิจการ ตถากาเล ในกาลครั้งนั้น นางกิสาโคตมี เป็นพระแม่นา มีพระอรสาชื่อว่าพระนันทกุมาร พระนางเจ้าประทานให้พี่เลี้ยงนางนมรักษา ฝ่ายพระนางเจ้า มาเลี้ยงพระโพธิสัตว์เป็นอัตรา ให้เสวยพระถันธาราในพระอุทร ให้เจริญสุขสโมสรทุกวันไป โดยในที่พรรณนามาชะนี้ อะถะกะทีวสัง ครั้นอยู่มาวันหนึ่ง เป็นวันแรกนาขวัญ พระมหากษัตริย์ตรัสให้ประดับพระนคร งามบวรวิจิตรราวกับว่าวิมานแห่งเทวดา ให้จัดแอก และไถเชือกชัก กระตักไล่ หัวหมูใหม่งอนไถงามหางยามกลมให้สมกัน ให้จัดโค อุสุภราชที่ล่ำสันมีกำลังมาก ประดับด้วยเครื่องประดับอันหลากหลากงามบรรจง ทั้งราชวัตรและฉัตรธงบรรจงจัด ทั้งข้าวเปลือกและถั่วงาสารพัดตามบูรณะ พร้อมด้วยอมาตย์ราชบริพารปโรหิต สมเด็จบรมบพิตรมหาราช ให้เชิญพระราชบุตรสุดสวัสดิ์ออกไปแรกนาขวัญ พร้อมด้วยแสนสุรางนางกำนันเป็นบริวาร ขับนาการไปสู่ภูมิเขตประเทศที่แรกนาณกาลครั้งนั้น ตั้งประเทสัง ในประเทศที่นั้น มีหว้าใหญ่ต้นหนึ่งงามนักหนา พระราชบิดาให้จัดที่ไสยอาสน์ เชิญพระมหาบุรุษราชเข้าไปอาศัย มีม่านกั้นไว้โดยรอบ ให้พี่เลี้ยงนางนมรักษา ส่วนพระองค์ ก็ออกไปทรงแรกนา ด้วยอำมาตย์เสนาและพราหมณ์ตามประเพณี ทาติโย พวกพี่เลี้ยงนางนมทั้งหลาย เห็นพระลูกเจ้าบรรทมหลับสนิทแล้ว ก็พากันออกมาดูการแรกนา พระโพธิสัตว์ บรรทมตื่นขึ้นมาไม่เห็นผู้ใด ก็ตั้งพระทัยเจริญอานาปานสติกรรมฐาน ได้สำเร็จสมาธิฌานมิได้ช้า พระสุริยาก็บ่ายเงาไม้ทั้งหลายก็คล้อยไปตามพระอาทิตย์บ่าย แต่เงาไม้ว่านั้นตรงไม่เอนชายไปตามตะวัน ชนทั้งหลายนั้นเข้ามาดูเห็นอัศจรรย์ จึงออกไปทูลพระราชบิดา พระองค์เสด็จเข้ามาก็เห็นเป็นอัศจรรย์ ยกพระหัตถ์ทั้งสองถวายวันธนาการสรรเสริญพระปาฏิหาริย์ของพระราชโอรส ว่าได้เห็นปรากฏถึงสองครั้ง ครั้งสำเร็จ การแรกนา ก็พาพระลูกยากับทั้งบริวาร นิวัตนาการเข้าไปสู่พระนิเวศสถานในกาลครั้งนั้น สัตวัส สิกกาเล ในการเมื่อพระโพธิสัตว์ มีอายุได้เจ็ดปี พระมหากษัตริย์ตรัสถามอำมาตย์ว่า เด็กมีอายุได้เจ็ดขวบจะชอบเล่นอะไร กราบทูลว่าชอบเล่นน้ำ พระองค์จึงรับสั่งให้ขุดสระโปกขรณี ครั้งนั้น พระอินทร์ได้รู้เหตุ จึงใช้ให้เวสสุกรรมเทเวศ ลงมานิรมิตสระโปกขรณีกว้างใหญ่ มีน้ำอันใสจืดสนิทมีดอกปทุมชาติระดาดาษหอมฟุ้งขจร มีท่าอันเรียบรายไปด้วยทรายเงินทรายทองและทรายแก้วอันแล้วไปด้วยเทวฤทธิ์ งามวิจิตรรจนาเป็นอเนกานับไม่ได้ ถ้าจะเปรียบไปราวกับว่าสระโปกขรณี ในเทวนันทอุทยานอยู่ในชั้นดาวดึงส์ เวสสุกรรมเทวบุตรนิรมิตแล้วก็กลับไปสู่วิมานของตน ปุณทีวเส ครั้นเวลารุ่งเช้า ชนทั้งหลายเห็นสระโปกขรณีที่เทพยดานิรมิตงามวิจิตรรจนา ก็พากันขึ้นไปกราบทูลแก่พระราชาให้ทรงทราบ พระองค์เสด็จมาทอดพระเนตร เห็นสระโปกขรณีงามวิจิตรก็ทรงทราบว่า เทพยดา มานิรมิตถวาย ด้วยอานุภาพบุญญาของพระราชโอรส ตะโตปัฏฐายะ จำเดิมแต่นั้นมา พระราชกุมารก็ลงเล่นสงสนานกับด้วยบริวารในสระโปกขรณีเป็นที่ยินดี ราวกับว่าเทวราชกุมารในทิพวิมานสถานในกาลครั้งนั้น อปรภาเค ครั้นล่วงกาลนานมา พระโพธิสัตว์มีพระชนได้สิบหกพรรษา พระราชบิดา ให้สร้างปราสาทสามปราสาทสูงเท่ากัน ปราสาทหนึ่ง เป็นที่อยู่ฤดูร้อนมีพื้นได้ห้าชั้น ปราสาทหนึ่งเป็นที่อยู่ฤดูฝนมีพื้นได้เจ็ดชั้น ปราสาทหนึ่ง เป็นที่อยู่ฤดูหนาวมีพื้นได้เก้าชั้น ปราสาททั้งสามนั้น มีอาการราวกับว่าวิมานแห่งเทวดา ครั้นจะร่ำพร่ำพรรณนาก็เนิ่นนาน พระราชกุมารก็เสวยซึ่งความสุขอยู่ในปราสาทละสี่เดือน คือ ฤดูหนาวสี่เดือน ฤดูฝนสี่เดือน ฤดูร้อนสี่เดือน บำรุงบำเรอด้วยสตรีไม่มีบุรุษ พระโพธิสัตว์ไม่ได้ลงจากปราสาท พร้อมไปด้วยสาวสุรางนางนาฏราชบริวาร ฟ้อนรำขับขานถวายเสียงทั้งเครื่องดนตรีดีดสีตีเป่าประโคมพระลูกเจ้า ราวกับว่าพระอินทร์ในวิมาน พร้อมไปด้วยความผาสุกสถานะกาลครั้งนั้น โสจิเตสิ ท้าวสิริสุทโธทนะนั้น เมื่อสร้างปราสาทแล้วจึงมาคิดว่า พระราชบุตรของเราก็เติบใหญ่ ควรจะให้ซึ่งสมบัติ คิดแล้วก็ให้สักยราชทั้งปวง ตกแต่งซึ่งราชธิดาส่งมาถวาย เพื่อจะราชาภิเษกแก่พระราชโอรส สากิยา ฝ่ายสักยราชทั้งหลาย จึงตอบว่า พระศรีธาตุราชกุมาร ยังไม่รู้ศิลปศาสตร์ เราทั้งหลายยังไม่อาจถวายได้ พระบิดาจึงตรัสว่าดูก่อนเจ้าสีทา เจ้าจงเรียนศิลปศาสตร์ให้ฉลาดเป็นอันดี เราจะให้เจ้าครองบุรีเมืองกบิลพัส โพธิสัตโต พระโพธิสัตว์จึงทูลว่าอีกเจ็ดวันให้หมู่ญาติมาประชุมกัน ข้าพระเจ้า จะแสดงศิลปศาสตร์ ครั้นถึงเจ็ดวันก็สันนิบาตประชุมกัน พระโพธิสัตว์ก็แสดงซึ่งกำลังยก ซึ่งสหัสถามธนูอันใหญ่ ขึ้นแกว่งไกวไปมาให้ปรากฏกิริยาว่าสหัสถามธนูนั้น คนถึงพันหนึ่งจึงจะยกไหว พระองค์ยกขึ้นแกว่งไกวเบา ราวกับว่าคันกระสุน ด้วยอำนาจบุญญาบารมี แล้วก็โกงยิงไปในทิศทั้งสี่ ตามความปรารถนา ครั้นจะร่ำพร่ำพรรณนา ก็จะช้าการ ขอลัดตัดความตามโวหาร ว่าพระโพธิสัตว์แสดงซึ่งศิลปศาสตร์ ในท่ามกลางแห่งหมู่ญาติเสร็จแล้ว สักยราชทั้งหลายก็พากันโสมนัสหันษา พร้อมกันแต่งพระราชธิดามาถวาย สิริรวมกันเป็นนางกษัตริย์สี่หมื่นพระองค์ ราชา สมเด็จพระราชบิดา ก็ราชาภิเษกพระศรีธาตุราชกุมารกับนางพิมพาราชเทวี ให้เป็นมิ่งอัครมเหสี ครองสมบัติในเมืองกบิลพัสมหานคร มีนางกัลยาณีศรีสมรสี่หมื่นเป็นบริวาร อยู่ในปราสาททั้งสามตามฤดูกาลโดยนิยม เสวยสุขอันอุดม ราวกับว่าเทวดาในดาวดึงสา ครั้นล่วงกาลนานมา มีพระบารมีอันแก่กล้า มีพระชนพรรษาได้ยี่สิบเก้าปี มีน้ำพระทัยยินดีจะไปประพาสพระราชอุทยานณกาลครั้งนั้น จบ ราชาภิเษก ปริจเฉท ที่ห้า